บอกว่าเป็นวัยโจเป็นขาใหญ่ที่นครสวรรค์ไปหาเรื่องคนแก่ไปทำร้ายคนแก่ครับเป็นคุณลุงเจ้าของอู่ซ่อมรถนะฮะบอกว่ากำลังขับรถไปส่งลูกน้องขากลับมีรถคันหนึ่งขี่จี้ท้ายมาแล้วก็ยกไฟสูงใส่ได้พักเดียวปรากฏปาดหน้าหลังจากปาดหน้าเสร็จลงมาตะลุมบอลใส่แกเลยดูเหตุการณ์นี้หน่อยครับ เนี่ยฮะ พักหนึ่งก็ชุลมุนกันเลยไม่รู้ใครเป็นใครแล้วล็อกคอด้วยนะครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดครับบันทึกเหตุการณ์ชุลมุนวัยรุ่นชายสามคนถือมีดลงมาจากรถ บุกเข้าไปทำร้ายนายสมควรศรีสว่างอายุห้าสิบเก้าปีหน้าบ้านพักนะครับบ้านแกเปิดเป็นอู่ซ่อมรถอยู่ที่ตำบลตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองนครสวรรค์ หลานชายคนเจ็บเข้าไปช่วยห้ามปรากฏว่าถูกฟันหูเกือบขาด คลิปนี้ลูกสาวคนเจ็บเอามาโพสต์ขอความเป็นธรรมนะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุแจ้งความไปคดีเงียบ ไม่มีความคืบหน้า กลัวว่าครอบครัวจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาบอกเป็นขาใหญ่ประจำหมู่บ้าน ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนายสมควรศรีสว่างคนเจ็บนะครับเงินลุงสมควรโชว์ร่องรอยบาดแผลให้ดูเป็นรอยช้ำที่คอที่กรามแล้วก็ที่หัวยังมีรอยเย็บอยู่เลยนะครับข้างๆหูเนี่ยนะ เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถไปส่งลูกน้องที่ต่างหมู่บ้านขากลับเห็นคู่กรณีขับจี้ท้ายมา แล้วยกไฟสูงใส่ ก็เลยขับชิดขอบไหล่ทางส่งสัญญาณให้แซงแต่กลับกลายเป็นว่ากระบะคันนั้นขับตามไล่จี้ท้ายและปาดหน้าขึ้นไป แล้วบอกว่าเฮ้ยจอดเฮ้ยจอด สั่งให้ลุงแกหยุด แต่ลุงสมควรบอกผมก็ไม่กล้าจอดเพราะมองไปในรถเนี่ยวัยรุ่นผู้ชายสามคนกลัวถ้าจอดลงไปแล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องแน่ๆกลัวไม่ปลอดภัยนะฮะก็เลยขับรถหนีกลับพอมาถึงหน้าบ้านปรากฏว่ารถกระบะคันนั้นขับมาทันลงมาต่อว่าแล้วก็ถามว่าลุงปาดหน้าผมทำไม พยายามจะเข้ามาหาเรื่อง ลุงสมควรแกก็บอกแกก็ต่อยไปก่อนหนึ่งทีป้องกันตัวนะครับแต่หลังจากนั้นวัยรุ่นกลุ่มนี้กระโดดใส่เลยเอาเข่ากระแทกปลายคางตะลุมบอลกันลูกหลานออกมาห้ามปรากฏว่าหนึ่งในสามวัยรุ่นกลุ่มนี้ เดินไปหยิบมีดที่รถเอามาฟันหลานหูเกือบขาด เย็บไปกว่ายี่สิบเข็มนะฮะ ฟังเสียงลุงสมควรหน่อยครับ
ลงจากรถมาก็ปรีมาหาผม บอกว่าลุงปาดหน้าผมนะลุงจะเอาไง ลุงจะเอาไง เขาก็เหมือนว่าจะเข้ามาทำร้ายเราผมก็เลย ชกไปทีนึงแล้วตอนนี้ก็เขาก็โดดใส่เราก็เหมือนว่าไอ้เราก็อายุเยอะแล้วเนาะขาก็ไม่ค่อยดีมันก็ พากันล้มไปล้มไปตอนนี้เขาก็โดดค่อม โดดค่อมอ่าบีบคอผมผมก็ ต่อสู้ก็ค้ำคอกันต่างคนต่างค้ำคอกันอยู่แต่ผมนอนหงายลงไปแล้ว แล้วก็ เขาคางเอาไอ้ เข่ากระแทกคางผมมาทีนึงเนี่ยกระแทกปลายคางไงนะก็เจ็บระบมหมดเลยพอดีก็มี ลูกๆหลานเพราะมันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันได้ยินได้ยินก็นึกว่าผมประสบอุบัติเหตุอะไรหรือไงก็ออกมาดู ออกมาดูกันแล้วตอนนี้ก็เขาก็ห้ามกัน เนี่ยเขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็ มายืน ดูก็แยกย้ายกันไปแล้วเอาผมเข้าไปส่งบ้านแล้วตอนนี้เขาก็ไอ้นั่นมันไม่พอใจอะไรไม่รู้ไปคว้ามีดท้ายรถมันอะมาฟันไอ้เจ้าเนี่ย
เนี่ยโดนเข่ากระแทกปลายคางลุงนั้นดีลุงไม่วุบน็อกไปเลยนะเนี่ย
อืม
สุดท้ายหลานเนี่ยเข้าไปห้ามครับไอ้แผลที่หูเนี่ยเกิดจากการเข้าไปห้ามแล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เอามีดฟันล่าสุดใบนี้ครับไปแจ้งความไว้แล้วสภ.เมืองนครสวรรค์พร้อมกับหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับใบรับรองแพทย์ทั้งหมดลุงสมควรบอกส่งไปที่ตำรวจแล้วแต่คดีมันไม่คืบหน้าเลยทั้งทั้งที่รู้ตัวผู้ก่อเหตุคำถามเกิดขึ้นคือเพราะเขาเป็นขาใหญ่หรือเปล่า
อืม
เออชาวบ้านบอกว่าแก๊งนี้เนี่ยชอบก่อเรื่องสร้างความวุ่นวายบ่อยมาก ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปที่สภ.เมืองนครสวรรค์นะครับท่านผู้กำกับครับพันตำรวจเอกเศรษฐวุฒิรอดจันทร์ ท่านบอกว่าเฮ้ยคดีนี้ตำรวจไม่นิ่งนอนใจนะแต่ว่าต้องใช้เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่นหนา ยืนยันว่างานนี้ท่านไม่ปล่อยให้คนผิดลอยนวลแน่นอนแต่ขอเวลาตำรวจทำงานแป๊บหนึ่ง
อืม
ปรากฏว่าผ่านไปไม่ถึงสี่ชั่วโมงแป๊บหนึ่งจริงด้วยฮะ ชุดสืบสภ.เมืองนครสวรรค์คุมตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุได้เลยสามคน คุมตัวมาสอบสวนนะครับยึดอาวุธมีดดาย่าหนึ่งเล่มที่ใช้ก่อเหตุเป็นหลักฐานได้ด้วย พอมาถึงปุ๊บสามคนนี้ตำรวจบอกแยกสอบเลยนะฮะ จะได้รู้พูดตรงกันไหม แจ้งข้อหาเบื้องต้นไว้ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ ล่าสุดโดนไปหนึ่งคดีนี้ครับ
ค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง